ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้วน้อ ดำหัวแม่ป้อป้าลุงอุ้ยเฮาดีกว่า ประเพณีบะเก่าของเฮาสืบมา เข้าวัดเข้าวาตักบาตรทำบุญ กำสลุงใส่ข้าวตอกดอกไม้ คือเปิ้นได้จื้นใจที่หมู่เฮาหูคุณ เตวบุตรเตวดาเปิ้นมาอุดหนุน อันการทำบุญตึงบ่มีวันพูดตื่น เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้ เย็นอกเย็นใจอายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่น ใจบ้านใจจื้นปันใหญ่ปันสูง ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้ว งามตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยุง ชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่ง กำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้ เย็นอกเย็นใจอายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่น ใจบ้านใจจื้นปันใหญ่ปันสูง ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้ว งามตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยุง ชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่ง กำขันสลุงน้ำส้มก่อยไปดำหัว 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 กำขันสลุง
โอ้ย
มามากัดกัดปะไม่กัดเนาะ
มา เดี๋ยวดีๆนะน้าหนุ่ยน้าหนุ่ยเพราะว่า
บอกผมดู มานี่มาได้ขึ้นกันด้วยมาผมขึ้นบ้านแล้ว
โอ้ยไม่ได้นะนะแขกเพราะว่าบ้านเขาอันนี้มากเลยบ้านเนี้ย
ไม่ใช่ ป้าเข้ามาเตอร์นิดบอกมาโล่งแล้วไปเข้ามานี่จะได้เข้ามานี่
เหรอ มามามาเด็กๆลูกมา
เข้ามา บอกผม
มา
ไอ้ส่วนกัน
แม่มันขวางอย่างเงี้ย
มานี่ตัวเล็กมานี่มาอยู่ที่นู่นเร็วมานี่ช่วยบอกถึงเรื่องโอ้ มานี่ เข้ามาดิ
โอ้ยมันเงียบเงียบน่ะเงียบเงียบเนี่ย หนูดีๆนะ
เดี๋ยวดีแล้ว
ไปทีละคนเราจะได้รู้ว่ากัดจะกัดเพราะใคร ไป ไปทีละคน
มาอยู่ด้วยกันมันมันใจดีเนี่ยเราไม่เลิกเลยนะ
โอ้หัวเราะดูสิ
ตัวนี้ใจดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีดีๆลูก
ค่ะมาสวัสดี
ไปที่หนู
กลัว
เออก็กลัวเหมือนกันแล้วล่ะมา หนูจ๋า หนูหนูขาหนูขาลูกคุณหนูคุณหนู
วันนี้มันประคบวันนี้วันนี้อาจจะดีวันนี้วันนี้ อ๋ออย่าดม นี่
ไม่ได้อาบน้ำ
ดมอันนี้ดมนี่ดม
ก็ดีเหมือนกันแหละ
ดมนี่ ลอง
อะไรล่ะลูก
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้อันนี้
พ่อเราจ๋าสวัสดีค่ะ
ปีนี้ร้อนเนาะ
ปีนี้ปีนี้ร้อนค่ะ
อันนี้ตัวอะไร
เมื่อปีใหม่
อันนี้
โทรมาจะสวัสดีปีใหม่
เอาแล้วมันไม่เข้าไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวลองแจกตังค์
นี่เมื่อวานก็ สุขภาพเป็นชนะเลิศนะ
ทำไม
แน่
ได้โล่มานะ
ได้โล่ ดีแล้วน่าน่าคนได้อยู่
เลยเหรอ
สุขภาพ
น่าสมควรได้อยู่
สมควรได้สมควรได้
สุขภาพอายุแปดสิบปีขึ้นไป
ปีขึ้นไป
มีโรคมีภัย
เมื่อเช้าไปวัดแต่คนเยอะก็เลยไม่ได้เจอ
แม่นอมเป็นหน้าเป็นประธานเป็นหน้า
ตั้งเป็นราคา
นี่ดูแม่นอมนี่ไม่แข็งแรงไงทุกวันเล่นเนี่ย แม่นอมเล่นเนี่ย
โต๊ด
เป็นเป็นตัวแทนในการเนาะตัวแทนน้าออนค่ะ ตัวแทนน้าออน ได้ได้
มีบางวิดีโอปะเนี่ยใช่ไม่เกี่ยวกับหนูนะถ้าไม่ติดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าออนเดี๋ยวจะให้น้องแจกตังค์
แจกตังค์ลูกหลานใช่ไหม อ่า
อ้าวหลานไม่อยู่เหรอป้านอม หลานไม่อยู่เหรอ
เข้าไปไปหมดแล้ว
ใช่นะ
ไปทำงาน
ทำงานไม่หยุด วันนี้ไม่หยุดเหรอ เขาไม่หยุดเหรอ
อะไรเซ็กซิ่งเลย
เออ
จับจับกันต่อกันจับกันต่อ แต่ประนอมนะมาสวัสดีปีใหม่ค่ะเป็นตัวแทนแล้วลูกๆไปหลานนะที่บ้านจ้า
เบลเลอร์เลย
ไหน
น้องนุ่ยอ่ะ
ใหญ่หมดอ่ะ
ให้คุณยายประนอมมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นร่มโพร่มไทรเนาะของลูกหลานบ้านนี้ด้วยของบ้านน้าออนด้วยจ้ะ นะน้องนำทีมเลยน้องนิดน้องหนุ่ยเนี่ยนะเนี่ยเจ้าเลย
ปีหน้า
ได้ไหมเนี่ย
ปีหน้าหักมาคนเดียวแล้วเนาะ ปีหน้าก็มาคนเดียวแล้ว ครับ ปีหน้าเขากลับกันแล้วเดี๋ยวเขากลับแล้วนะน้อง
อยู่ไกลอ่ะ
ยังมีใครอยู่ จ้า
สบายสุขภาพ
สบายดี
เป็นลูกลูกไฟกับลูกกับหลาน
คุณทำหน้าคุณพระสีอยู่แล้ว
อืม
เอามาต่อคิวต่อคิวมาเข้ามาเร็วลูก
เพราะคนแก่ๆอ่ะก็เลย
คนจะแก่ หยาบคายมากพวกมึงนี่คนจะแก่ก่อนล่ะดูมัน
เกิดเกิดก่อนค่อยสูงสุดก่อน
เขาบอกผู้ผู้อาวุโสกว่า
เด็กสุดเลยใช่ไหม
เด็กสุด
ปัญญา
เอาตัวให้เข้า
เอาโอ้โหมีอย่างนี้ด้วย
มาเลี้ยงเป็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน slowly
ต้องหัดใหม่ลูก
ดีแล้วเดี๋ยวนี้จะเอาลูกมาฝาก
พ่อช่วยแม่ช่วย
ช่วยแม่ช่วย
พ่อช่วยไม่ช่วย
อ่ะรับพรรับพร
ขอให้ลูกหลานทุกคนมีความสุขความเจริญ ประสงค์สิ่งใดให้สมปรารถนา ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ยินดีทั้งผู้รับสุขใจทั้งผู้ให้ขอบคุณค่ะคุณยายประนอม นี่โทรมาเมื่อวันสวัสดีปีใหม่จะถามด้วยค่ะ
เฮ้ย ยาว อย่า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 ยุ่ย
อะไรเนี่ยน้องนุ่ย
มึงลองขอดู
อ่ามกรานะ
เบสเอากล้อง
อ๋อไอ้บอสบอสเจบอส
จ้านะเดี๋ยวนี้ต้องไปอีกหลายบ้าน
ไข่เมา
ไปอีกหลายบ้านเพิ่งมาบ้านแรกค่ะ
ตอนแรก
ก็
เดี๋ยวป้านอม
ถ้าเราแจกตังค์เร็วนะ นี่กี่แล้วตอนนี้ จะบอกว่าวันนี้เองพูดมากเป็นพิเศษ
เมาเมาผู้จัดการนิรันดร์ดื่มไปแล้ว
อ่ะ
เอา
บางปอนเดี๋ยวจัดการในชุดต่อไปบางปอน
พอรายการหลังรถเพียบ
ประกวดสุขภาพได้ชนะเลิศนะ
อ่าถ่ายมาเก็บไว้หน่อยลูกถ่ายเก็บไว้หน่อยเนี่ยเห็นไหมได้เมื่อวานนี่เหรอฮะ
ที่ที่วันอะไรวันสงกรานต์
คุณคุณยายจ๋าคุณยายอยากเห็นจดหมายที่น้าออนเขียนถึง แล้วพนอมที่เชียงรายไหมนี่เก็บไว้นี่เอาไปสวีเดน
เออ
อ่า
เก็บไว้
ลูกสาวขาบางบางวิดีโอคุณแม่
ว้ายแต่ละซอด้วยค่ะคุณแม่
สองวัวสองร่วงหรือสองโง่ล่ะ ถ้าไอ้ถ้าไอ้ซออยู่บางที
โอ้เอามะขามหวานมาสู่แล้วเอามามามาเอามากินคนละฝัก
นี่
นึกแล้วต้องเป็นมะขามหวาน ต้องไปใส่กรอบฮะ
เพิ่งได้มา
ได้มาเนาะ สิบสามเมื่อวานนี้เองโอ้เยี่ยมมาก
ใครบอกมึง
มีวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
ที่รู้
อ้าวนี่เลี้ยงแคนตาลูปแคนตาลูป
มันจะรู้ดีมาก เหงาไหมคุณยาย
เอา
เปิดให้ฟังเลยเปิดฟังเองเลย
เป็นไงแล้วมึงก็เปิด นี่ใส่ไปฟรีแล้วเปิด
มะขามหวาน
คุณตาไม่อยู่เหงาไหม
ไม่เหงา
ไม่เหงา
มีเวลาเหงา
ไม่มีเวลาเหงานั่น ไปนู่นไปนี่
ออกเนาะ
คิดถึง
ไปไม่กลับ ไปไม่กลับ
มาเดี๋ยวลูกๆมา
ดูความเป็นทุกอย่าง
เย็นดีเลย
ตายลงไปแล้วร้อนไม่ไหว
ก็โตได้หลานโต
ครับช็อกตายแน่
ลูกของเรา
ก็มา ไปดูเขาให้
งั้นจะขวัญเนาะ
ไปดูเขาสู้ก่อน
ครับครับสวัสดีครับ
ยายไม่ได้ค่ะ
สั่งของเล็กจ้ะแล้วโอ้โทษทีโทษที
แม่นี่ก็โอ้โห
ขอโทษขอโทษ
ไปต่อเลยเหรอ
จะไปบ้าน
ปีนี้มาเลย
บ้านแม่
บ้านแม่กับบ้านอาจารย์อาปี อยากรู้สักชิ้นหนึ่งที่ยืดไป
เอามะขามไปด้วยสิ
ญาติรออยู่ข้างล่างเนี่ยเอาไปแรกโคกคนไหนตอนนั้นนะ ถ้าชอบเลย
เอาไว้แล้วคนอื่นเยอะแยะเลยแต่ว่า
บอกเอาเยอะแยะเอา
เฮ้ย
มะขามไปด้วยเหรอ
เอามะขาม
ที่นี่มีต้องสิบถุงให้มา
เออ เอา
มาจากลำปางนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เราหาเรื่อยๆนะ แล้วอาจารย์เจี๊ยบเขาไม่ได้
ลองเลยมาเฮ้ย ไปไหนแล้วหรอเล็กไปนี่